อืม อืม ไม่เอาหน่อยเหรอลูก อะไรดอกอยากใส่ก็ได้ได้ มาดิ มาดิอย่าหนีนะอย่าหนีนะ สวยเพื่อน อืมอืมเอาดิเอาดิ เรียกนี่ถุยไม่ใช่
共に戦おう。
ไม่อยู่นะ อืมโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มายังไงเนี่ยไอตัวนั้น เรียนมาไงอ่ะลูก อืม เดี๋ยวค่อยเล่นก่อนอุ้ยคาโตโดด เอาดิเอาดิ ก็เอาดิ เอาเอามาดิมาดิเพื่อนมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วไงเพื่อนผมมาแล้วไงสวย โอเคครับผมสวัสดีคนที่เข้าดูคลิปนี้ด้วย วันนี้เรามาเล่นเกม Mobile Legends เหมือนเดิมไม่นานนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเสียงก่อนเหมือนเหมือนกับคลิปที่แล้วมัน
逃げられると思うか？
มันรู้สึกว่ามันมันดังเกินเอาประมาณนี้แหละได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ทุกคน มา อันนี้คืออะไรอ่ะพอจะในวีโร่อือหืออ๋อโอ้กูว่าอยู่
私を捕まえてみろ。
ทำไมได้ป้อมไม่ค่อยได้ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง อะไรฮะโทนเรียนกับไลลาทุกคน ยิงไป อือ skill ไก่เหรอเนี่ย
私の怒り、身をもって知るがいい。
อืม เฮ้ยไม่โดนเสียดาย อะไรเนี่ย คาโตตะกับ อะไรฮะ
敵を全部捕まえろ。
อืม โหคาโตตะกัดอย่างตึง เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้ละไม่ได้ สวยคาโต ดูก่อนดูก่อน อืมอืม ไม่เอาหน่อยเหรอลูก อะไรดอกอยากใส่ก็ได้ได้ มาดิ มาดิอย่าหนีนะอย่าหนีนะ สวยเพื่อน อืมอืมเอาดิเอาดิ เรียบร้อย easy แต่ค่าตัวตะกัดเป็นหนึ่งในตัวที่ผมบอกเลยว่าเป็นแทงที่โคตรมี damage อย่างแรง
レオは私にとって
<laughs> จริงผมเคยเล่นอยู่คาโต
唯一の家族だ。
เป็นตัวที่แทงแทงเก่งมาก อืม
レオ、サボってるんじゃない。走れ。
อะไรเป็นไร อืมสโลว์ไป อือหือ
共に戦おう。
อือหือ โอ้ยเจ็บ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  ไหนงูก่อน สวยเพื่อน สวย เอาสวยดิอย่างเงี้ยมาดิมาดิมาดิ
唯一
มาดิหน้าด้านมาดิมาดิมาดิ อืม อืมยั่วยุโอ้ชิบหายแล้ว หลับ
共に戦おう。
ไม่อยู่แล้ว อืมโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มายังไงเนี่ยไอตัวนั้น เนียนมาไงอ่ะลูก อืม ค่อยๆเล่นก่อนอุ้ยคาโตโดด เอาดิเอาดิ ก็เอาดิ เอาเอามาดิมาดิเพื่อนมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วไงเพื่อนผมมาแล้วไงสวย ยำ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 
レオ、サボってるんじゃない。走れ。
อันนี้ไอ้อันนี้ว่ะ
敵を全部捕まえろ。
มึงจะแทกยังไงไวจังเฮ้ย อืมอืมสวยน้องสวย ยิงไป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  สวย เอาดิเอาดิเอาดิสโลไป อืม สวยเพื่อน แล้วป่านไปไหนวะเนี่ย ป่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ครับนะ อ๋อนี่ไง
私を捕まえてみろ。
ป่าป่าป่าใครป่า อ่าเอ้ยไอตัวนั้น ไอตัวนั้นคืออะไรกูไม่รู้ ไอลูคัสมาทิสเออมาทิสป่า <laughs> ไม่เห็นหน้าเลย แล้วมาทิสอยู่ไหนสโลปไป
逃げられると思う。
ยิงไปยิงไป ยิงไปน้องยิงไปยิงไป เรียบร้อยสวยงาม ฟางมาโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรเนี่ย
敵を全部捕まえろ。
นี่มันเรื่องอะไรกันสโลไปสวย สวยงามยิงไป โอ้โหเดี๋ยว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 ฮันโซฮันโซฮันโซ โนมีพีดสวย ยกไปยกไปสวยกูไม่ได้ฆ่า ห่วย <laughs> ผมไม่ได้ฆ่าคุณพี่อุ้ยคาโตมา คาโตตะกัดมาต่อไปก่อนก็ได้สโลไปสวย อืม
レオ、サボってるんじゃない。
เยอะหายละโอเคสวย อืมอย่างถึกอย่างถึกไม่ห่านี่ โหแล้วคาโตอยู่ดีมันก็ถึกทุกคน <laughs> อยู่ดีตัวมันก็ถึก อืมโล่งหมด โอเค เดี๋ยวไปก่อนกันแล้วกัน
怒り、
เดี๋ยวเมทเราจน
知るがいい。
อ้าว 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 อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย สวย มาดิ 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 ยัดใส่อะ ยัดใส่ ยัดใส่อะลูก สวย โทษทีพอดีพี่เดินไปด้วยยิงไปด้วยได้น้อง อืม นี่แหละข้อดีชอบเล่นตัวเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวคัดตัวมันตอนไหน โอเค อืม ยิงไป ยิงไป ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด คัตโตครึ่งหลอด คัตโตครึ่งหลอด อือหือ Don't worry my friend I will make you proud
逃げられると思う。
โอ้โห มันไปนู่นเลย นั่นเจ ชิบหายละอ่ะไหนฮะแน่มันจีบไม่หรอก เอาดี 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 อืม โอ้โอ มาหน่อยนี้ในไมลาทอ มึงก็เดินหน้ากูหน่อยดิเฮ้ย โอเค เอาโอ้โห เลนบนเขาทำอะไรกันน่ะ ชิบหายละชิบหายละถอยก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮิวตัวเองก่อน คัตโตไม่อยู่ใช่ไหม
レオが私にとって
อืม เอาดี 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 หน้าด้าน อุ้ย อุ้ย ไอ้หน้าด้านนี่
私を捕まえてみろ。
โอเค สวยเพื่อน ทำดี เดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่ง อืมอันนี้มีแรมเพจเลย เด็ดเข้ทำไมป่าดูน่ากลัวจัง อืมอะไรล่ะพันเก้าโอ้ยทำไมเงินเราเยอะจัง
走れ。
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บกำลังไปช่วย ไปเลย แล้วมูกี้นี่ ได้เพื่อน <laughs> ได้ไหม
私を捕まえてみろ。
ได้เปล่า ได้เปล่า อืม อะไรน้อง ยิงดิ ยิงฟรี ยิงฟรีน้อง ยิงฟรี ยิงฟรี เชี่ยอะไรครับโต ชิบหาย ชิบหาย ไม่ได้ไหม สวย ทำดีเพื่อน อุ้ย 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 ไม่เห็นหน้าแม่ง โอ้โห ไม่เห็นหน้าทุกคน โอ้โห นะฮะ ไลลา อืม เชี่ยแย่วะทุกคน เดี๋ยวต้องดันเลนก่อนแล้ว ไม่ได้ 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 เราต้องดันเลน มอนอันเทคเฉย มึงก็บวกกันจัง พี่ไม่ดันเลนก่อนเหรอ
レオが私にとって
เดี๋ยวขอดันเลนก่อน
唯一の
โอ้เชี่ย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 อืม เย็ดโดเอ้ย ลืมดู ลืมดู ไอ้ห่านกำลังดันเลนเลย
私の怒り、
ไอ้นี่ก็ชอบตัวเปิดเลยมึง
身をもって知るがいい。
รอดไหมล่ะนั่น เลนนั้น เดี๋ยวดูดูแลเลนล่างให้กันแล้วกัน อ่า หกพันเอ็ด เจ็ดพันหนึ่ง ได้อยู่ อืม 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 เอาดี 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 มาดีน้อง เอาดี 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 มาดี เรียกค่าตัวแรงจัดๆเลย
敵を全部捕まえろ。
อืมอะไร สโลไปลูก สวย เรียบร้อย ทำดี เออ กว่าจะได้สักตัว ทำไมมึงตีหลอดก่อนนะเพื่อนเอ้ย ตีป้อมก่อนนะเพื่อนกู
逃げられると思う。
ตีป้อม สวย อืม สโลไป สวยงาม มา attack the Lord เถอะ ไอ้ห่า ไหนมึงบอก attack the Lord ไม่มีใครตามหาหลอดกูเลย
私を捕まえてみろ。
อ้าวแวรี่ที่ล่ะ
敵を全部捕まえろ。
ไหนว่ามึง attack the Lord ไง โอ้ยเจริญแล้ว
レオが私にとって
อืม
唯一の家族だ。
เนี่ยว่ะอืม สวย อันติไม่โดน สวยงามดิมึงคันนี้ เรียบร้อย สวยเพื่อนทำดี ไม่ดูป้อมเลยเนาะ สวยงามเพื่อน สม โอ้ย ป้อม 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 ลูกพี่เอ้ย มึงเน้นบวกกันจริงๆพวกนี้ รู้อยู่ว่าเกมนี้มันเน้นบวกกันนะเพื่อน ดูป้อมหน่อยก็ได้ มา มา ทางนั้นรีบจบเลย รีบจบให้แฟนนี่เข้าไป
共に戦おう。
อืม อืมอืม อืมโอ้ยชิบหายละโหอย่างแรง เชื้อไลลาแรงมากทุกคนแรงจริงๆ ต้องหาตัวยืนสู้ไลลาให้ไหว มาถึงตัวผมอะนะ
レオン、サボってるんじゃない。走れ。
กะ attack the Lord ไง แต่ก่อน attack มึงไว้นี่ก่อน เออ
私の怒り、
เฮ้ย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 
身をもって知るがいい。
มาดิมาดิมาดิน้องมาดิมาดิมาดิน้องมาดิ ยิงไปยิงไป สวยงามเพื่อน อ่าสวย ทำดีน้องสวย ไปไหนสโลไป เรียบร้อยเออไม่ต้อง attack the Lord หรอกจบจบไป โอ้โหเยี่ยไรลาเพิ่งรู้ว่ามันเก่งขนาดเนี้ย แต่ก็น่ารักทุกคนเดี๋ยวเซ
逃げられると思う。
เซเบอร์ก็สวนไปกินอีก เรียบร้อยจบ ระเบิดตูม สวยงาม
Victory!
Victory เรียบร้อยฮะ เอ็ม วี พี